สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การผจญภัยในโลกแมลง Grounded กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้น่าจะเป็น part ที่ 11 แล้วนะฮะ แล้วก็ผมมีอะไรจะบอกครับ คือ นี่ฮะ ในที่สุดครับ ผมก็ได้มาแล้วครับ เกราะของ Ladybug ซึ่งบอกเลยว่า กว่าจะหาชิ้นส่วนมาครบในการคราฟให้ได้ทั้งชุดนี่คือ เลือดตาแทบกระเด็นนะฮะ ต้องบอกเลยว่า Ladybug เป็น ตัวที่ล่ายากมากๆนะฮะ ทั้งพลังโจมตีสูงแล้วก็ ความถึกของมันนี่ บอกได้เลยว่าลำบากมาก แต่ว่า โชคดีครับที่เรามี นี่ฮะ ดาบ มอสควิโตฮะ เป็นดาบที่ผมทำ มาจากการนำชิ้นส่วนของยุงนะฮะมา ซึ่งในระหว่างที่เราตามหา Ladybug เนี่ยเราก็ ไป ฟัดกับยุงมาด้วยนะครับ ก็เป็นดาบที่ต้องบอกว่า ถ้าศัตรูแบบนิ่งๆเนี่ยเรา เรียกได้ว่าใช้ดาบนี้ได้อย่าง OP มากๆเลยนะ คือ มันจะสามารถแทงได้แบบรัวๆเลยนะฮะ ต่อเนื่องจนกว่า stamina ของเราจะหมดนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ มาดู นะฮะ ซึ่งมัน OP มากๆนะครับ สมมุติแบบ เราล่อ พวกแมลงหรือว่าสัตว์ที่เราจะโจมตีเนี่ยมาแบบติดกับดักธรรมชาตินะฮะ ต้องบอกได้เลยว่าแทง รัวๆยับๆกันเลยทีเดียว ก็ สำหรับวันนี้นะฮะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะ ลองออก ผจญภัยใน แดนอื่นๆนะฮะ แดนใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมาให้ เราจะตามหาสถานีแล้วกัน แถวๆนี้นะฮะ มันจะได้แบบ เปิดแมปมาด้วยนะ ไม่สิ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมว่าจะลองมาทางนี้ดูนะฮะ มันน่าจะมีฟันอยู่ เพราะว่าผมเคยมา ในเซฟก่อน มันมี ไม่แน่ใจว่าเป็นฟันขาวหรือว่าฟันทองนะ เดี๋ยวเรา เอ้ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเราลองมา ตรงนี้ดู นะ แล้วก็มาร์กไว้เลย โอเค แต่ก่อนอื่นเลยนั้น เดี๋ยวเราต้องเข้านอนก่อนนะครับ น่าจะได้เวลาแล้ว
I'm ready to eat my pillow. I'm so tired.
ตื่นมาก็ต้องกินก่อน
Damn,
เลย
give me a plate of this. Tastes good.
แหม พอมีเครื่องดักหยดน้ำแล้วมันก็ดีจริงๆนะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเอสเดี๋ยวก่อน เราต้อง เซตของเราก่อนสิ ของในกระเป๋าตอนนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเก็บ โอเค งั้นก็ไปกันเลยฮะ อย่าลืมปิดบ้านด้วย โอเค ไป ลุย มันเสียงอะไรเนี่ย น่าจะอันตรายมากฮะ เสียงไอ้พวกนั้นแน่ๆเลย แต่ก่อนอื่นงั้น ผมอยากจะมาซัดกับยุงตรงนี้ฮะ มันขวางทางเราเหลือเกิน มาหน่อยดิ มา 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 ทีละตัว ทีละตัว เว้ย ทีละตัวสิวะ รีสตามิน่าก่อนฮะ โหดมาก ตัวเดียวก็จะ แย่อยู่แล้ว ผมไม่กล้าแพรรี่อ่ะ ต้องตั้งการ์ดไว้ตลอดนะฮะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันโจมตีเราเนี่ยมันโจมตีแรงมาก อ่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่ง อ่ะ พุ่งไปไหนแล้วนั่น เฮ้ย จิ๊บ ไม่โดน ไกลไป 3ที่ เรียบร้อย อีซี่มาก แต่ว่า ก็อยากได้โล่ที่มันแบบดีกว่านี้เหมือนกันฮะ มันจะต้องไป น่าจะไปตีไอ้ มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะ ไม่เรียกว่า ไม่รู้มันเรียกว่าตัวอะไร มันจะอยู่ทางโซน เนี่ยฮะ แถวแถว น่าจะเป็นแถวแถวรังมดดำตรงเนี้ย มันจะเป็นตัวที่ drop ของมาแล้วก็เอาไป analyze เราจะสามารถทำเกาะขั้น2 เอ้ย ไม่ใช่ ทำโล่ขั้น2ได้นะครับ เฮ้ย แต่ว่านี่ Billy Hog Horror เป็น เดี๋ยว Billy Hog Horror เหรอ อ่ะ โอ้โห แดง แดงแจ๋มาเลยฮะ ลองใช้ดูครับ แล้วก็ เนี่ย ไอ้ กลีบดอกไม้เนี่ยมันก็สำคัญนะครับ เอาไว้สำหรับ ทำ พวกชุดเนี่ยแหละ โอเค แถวนี้ก็ไม่มีอะไรนะนอกจาก พวก กลีบดอกไม้แล้วก็แมงมุมนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงไว้ครับ มันมีเยอะมากเลยแถวนี้ เราจะวิ่งไปนู่นนะฮะ ข้ามไปนู่นเลย อ้อมไปอีกฝั่ง ซึ่ง ไกลมาก เดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวผม ค่อยตัดให้ดูแล้วกัน โอเค ไป เหมือนข้างหน้าจะเป็น นั่นไง พวกแก๊งยุง อ่ะ <laughs> ว่าวไป มามามา เอาใหม่ เอาใหม่ ให้โอกาสใหม่ มานี่ มานี่ มา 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 โจมตีไม่โดนแล้วก็เสร็จเราฮะ รัวๆไป รอ stamina รีฮะ OP จริงๆดาบนี้ 3ทีก็เสร็จเรา เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อย เสร็จไปอีกฝูงฮะ แต่ว่าดาบเราก็จะพังแล้ว เดี๋ยวต้องหาคอสไซแล้วล่ะ อะไรเนี่ย โพเลนคืออะไรวะ โพเลน มันเอาไว้ทำอะไรอะ เกสรดอกไม้เหรอ ตรงนี้มีอะไร ฮึบ ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรฮะ ถ้าวิ่งลงไปในน้ำมันจะมีอะไรไหม ก็ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวเรา ไปตามทางของเราต่อเลยฮะ เหมือนจะได้ยินเสียงรอไซแอนนี่ไง ได้เท่าไหร่อะ 100เดียว ก็มันเป็นลูกเล็กฮะ RS ก็เลยน้อย แต่ว่าดีกว่าไม่ได้อะไรฮะ ไปกันต่อครับ มา เจอยุงอีกแล้วฮะ เยอะเหลือเกิน ก็แง่แหละมันใกล้แหล่งน้ำนะฮะ ยุงมันก็เลยเยอะ แต่ก็ดีฮะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งตามหา นะ เหลืออีก2ตัวมา ตัวไหนจะมาก่อนดี ก่อนแน่เลย เรียบร้อย หวานหมูไปดิ โอเค เฮ้ย เราน่าจะมาถึงจุดมาร์กแล้วนะฮะ เดี๋ยว เราเดินไปให้สุด ทางเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนที่จะไปขอดูตรงนี้นะ เฮ้ย ฟันมันอะ ขาวๆแบบนี้น่าจะใช่แน่เลยฮะ ใช่จริงด้วย เป็นฟันขาวนะครับ โอเค อ๋อ นี่ไงฟันทองอยู่นี่นี่เอง ปึ๊บ เอา เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้กันเลย เสียงปลาคาร์ฟ เสียงน่ากลัวมาก เย้ย นั่นมันตัวอันตรายอย่าเข้าใกล้มันเด็ดขาด โอ้ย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  ติดติด รีบขึ้นเลยฮะ ลูกออสมันทำอะไรกันอะ มันเฝ้าอะไรอยู่ แล้วค่อยมาสำรวจในอนาคตละกัน เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนเป็น อะไรอะ ขนนกเหรอ เดี๋ยวค่อยไปดูฮะ เอาตรงนี้ก่อน นี่ไงสถานี เรียบร้อย ชิโนบิสนิส ก็เครื่องเอาไว้ แล้วก็เทป
Ominent Practical Technologies, Dr. Wendell Tully, Science Division, log 88.05.29G.
มีอะไร ให้เก็บอีกไหม
Oh, what is that?
น่าจะหมดแล้วครับ
H.
ข้างใน
H for safety. Final evaluation tests of the spacer are going well,
แล้ว ก็ไอเนี่ย ไม่รู้ ว่ามัน
though I have noticed some minor errors in transcription where a non-trivial number of particles are not being conserved.
ต้องขึ้นไปเอายังไงอะ หาทางขึ้นไม่เจอ
I have observed no ill side effects, but making a note to check that later.
เนี่ยล่อนไปก็ ไม่ถึง
I'm still annoyed by Dr. Klein's attitude at the barbecue when I confided in him about my success.
หรือว่า อนาคต
He was arrogant, as always, dismissing my breakthroughs in covalent spacing reduction,
มีฟันด้วยตรงนั้น แล้วก็มีนี่ด้วย
questioning the very use of shrinking technology. <laughs>
โอ้ย ไม่โดน
What a ridiculous lack of vision! World hunger, overpopulation, global...
โอ้ยลงมายันนี่เลย ขึ้นด่วนขึ้นด่วน ไอตัวนั้นมันมาแล้ว ก็ น่าจะต้อง เอ้ย เรารีบเก็บรีบไปดีกว่าครับ เรียบร้อยไปฮะ ดาบเราจะพังแล้ว ไม่อยากสู้ ตอนนี้ โอ้โห มีข้างหน้าอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเรา แวะเก็บ กลีบดอกไม้กันสักหน่อยละกันก่อนกลับ สวย ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งมาแมงมุม ไม่ไม่ โอ้ยติด
I'm not picky.
อะไรอะ เป็นเครื่องดื่ม โอเค ก็ เราก็เก็บ ฟันขาวมาหนึ่งนะฮะ แล้วก็ฟันทองมาหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองมา ท้าทายนะครับ กับ เจ้าแมงมุมยักษ์ดูว่าเราจะไหวไหมนะฮะ หลังจากที่เราได้ เกราะ เลดี้บัคมา แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขอกลับไป เตรียมตัวที่บ้านกันก่อน มาฮะ มาลองท้าทายเจ้าแมงมุมยักษ์กันดู เราจะต้องล่อมันออกมาข้างนอกฮะ เพราะว่า ข้างในมัน โอ้ยโอ้ยสองตัวไม่ไหวนะเนี่ย โอ้โห มีกระโดดอัดด้วย ออกมาเลย โหดจัดเลยอะ เดี๋ยว เกาะจะแตกเอา ไม่ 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 มาทีละตัวสิฟ้า โอ้ตาย ตาย แบบนี้ตายแน่ มันอยู่ใกล้กันเกินไปอะ โอ้โหแล้วก้าวยังไวเลย เวน ไม่ได้เอาธนูมาด้วย เดี๋ยวออกทางนี้กันฮะ มามามา ทีละตัวทีละตัว อุ้ยโอ้โห พุ่งอัดดอกนี้คือเจ็บมาก เรียบร้อยฮะ คือเราไปหันหลังให้มันหรือเปล่าวะ damage ก็เลยแบบเยอะขนาดนั้น โอ้โหนี่ขนาดได้ชุดนี้มาแล้วเนี่ยเป็นเกราะหนักอะ เรียบร้อยพิษมันแรงมาก หนึ่ง ไม่ไหวไม่ไหวสองตัวแบบนี้ ผมมีแผนสองฮะ เดี๋ยวเราไปกลับไปเอา อ๋อใช่ผมคราฟหน้าไม้มาด้วยนะเดี๋ยวเรา กลับไปเอาหน้าไม้เรามาฮะ โอ้โหเล่นแบบระยะไกลคือแบบไม่ไหวจริงๆตอนนี้ผม ลองเอาหน้าไม้มาใช้ดูนะฮะ อุ๊ยอุ๊ย โอ้ยนี่โดนกับดักธรรมชาติ นี่เราก็จะตายเหมือนกัน เวียนละ ติดพิษเรียบร้อยโอเคเรารู้จุดแล้วเดี๋ยวเราลองมาใช้จุดนี้ในการ ทำกับดักธรรมชาติดูนะครับ แต่มันโหดมากเลย มามามา ฮึบ มามา มาไหมมาไหม โดนแน่เรียบร้อย โดนกับดักธรรมชาติเข้าไปเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวนะยิงหน้าไม้มันใช้ stamina ด้วยเนี่ย นี่เข้าหัวทุกดอกบอกเลย
ถ้าเราใช้นี่ถึงไหม โอ้ยไม่ได้วะ ไม่ได้ไม่ได้ มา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  เอา ไหนละวันนี้ มา ไม่โดน ขึ้นมาขึ้นมาโอเค ขึ้นมาสวยโอเค
ไกลตายแล้วโอ้โหโดนกับดักธรรมชาติ อีกนิดเดียว ไม่ได้เลขเอาได้กลนะ นิดเดียว
เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำดาบ แมงมุมด้วย แต่ ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะตาย เหลืออีกตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราจะ เคลียร์ให้หมดเลย ขึ้นมาขึ้นมา เรียบร้อย กับดักธรรมชาติอีกตัว
เดี๋ยวต้องฮิวอีกสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราน่าจะต้องซื้อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ bandage นะเพราะว่า มันขึ้นช้ามากเลยนะครับ นี่ โดนกับดักธรรมชาติเข้าไปเป็นไงล่ะ นิ่ง นี่
เรียบร้อยตัวที่สองฮะ ต่อให้เองจะเก่งมาแค่ไหน ก็ต้องแพ้กับ ดักธรรมชาติ เฮ้ย ให้ว่า แล้วก็ ในถ้ำแมงมุมตรงใต้ต้นโอ๊กนะฮะ มันก็จะมีเนี่ย ตรงนี้ที่เป็นหินบังอยู่เราสามารถ เอาระเบิดมาวางได้นะครับ ข้างในก็จะเป็น ฟัน ไม่แน่ใจว่าฟันขาวหรือว่าฟันทอง แต่เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำระเบิดนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บไข่มดแดงด้วยในถ้ำมดแดง ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้อง พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้ยังไง เดี๋ยวเรา มาผจญภัยในโลกแมลงกันต่อใน part หน้า สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกัน สวัสดีครับ